คุณเคยได้ยินชื่อของแมวสายมูหรือไม่ แมวที่ไม่เพียงแต่เป็นสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก แต่ยังเป็นเครื่องรางแห่งโชคลาภและความรุ่งเรือง ในตำราพรหมชาติแมวโบราณ ได้กล่าวถึงแมวพันธุ์หนึ่งที่มีลักษณะพิเศษ มันคือ แมวขาวมณี แมวไทยแท้ที่ถือกำเนิดมาพร้อมความงดงามและศักดิ์สิทธิ์ ขนของมันขาวบริสุทธิ์ราวหิมะ แต่สิ่งที่ทำให้แมวขาวมณีแตกต่างจากแมวทั่วไป คือดวงตาคู่มหัศจรรย์ ดวงตาข้างหนึ่งเป็นสีฟ้า สว่างใส ราวท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ส่วนอีกข้างเป็นสีเหลือง เปล่งประกายดุจทองคำอันล้ำค่า ในความเชื่อโบราณ ดวงตาสองข้างนี้เปรียบเสมือน สัญลักษณ์แห่งความสมดุล ด้านหนึ่งดึงดูดความสงบสุขและปัญญา อีกด้านนำพาโชคลาภและความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตของผู้เลี้ยง ผู้คนเชื่อกันว่า หากเลี้ยงแมวขาวมณีไว้ในบ้าน บ้านนั้นจะมีแต่ความสุข ความเจริญ และเงินทองไม่ขาดมือ บางคนถึงกับบูชามันประหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และถ้าเลี้ยงมันคู่กับต้นไม้มงคล เช่น ไผ่กวนอิม หรือว่านเสน่ห์ ก็จะยิ่งเสริมพลังแห่งโชคลาภและการปกป้อง ยามที่มันนั่งสงบ เพียงแค่มองดวงตาสองสีนั้น คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังลี้ลับที่ยากจะอธิบาย บางคืนเมื่อพระจันทร์เต็มดวง ผู้คนเชื่อว่าพลังของแมวขาวมณีจะทวีขึ้นอย่างมหาศาล ทุกครั้งที่เจ้าของลูบหัวมัน ไม่ใช่แค่ความรักที่ส่งถึงกัน แต่เปรียบเสมือนการรับพรอันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่ชีวิต เพราะฉะนั้น แมวขาวมณีไม่ใช่แค่แมวธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ความมั่งคั่งและความรุ่งเรือง ที่สืบทอดความเชื่อมานับร้อยร้อยปี แล้วคุณล่ะ เชื่อในพลังสายมูของแมวขาวมณีหรือไม่ ว่ากันว่า แมวขาวมณีจะเลือกเจ้าของเอง แล้วคุณล่ะ พร้อมให้มันเลือกหรือยัง คอมเมนต์คำว่าพร้อม และมารับพลังมงคลจากเจ้าเหมียวไปด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Story Meow Meow เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ